ขอที่เราจะลุกขึ้นยืนและนมัสการพระเจ้าด้วยกันกับบทเพลงนี้นะคะ ให้พระพรหลั่งไหล ให้หลั่งไหลอยู่กับในชีวิตของเราทุกคนเลย ความรักพระองค์เทลงมา พระวิญญาณของพระองค์จะรักษาทุกดวงใจ ทุกหัวใจของเราที่บอบช้ำเหนื่อยล้า หรือเจ็บปวด เราจะชื่นชมยินดีในพระคุณความรักของพระองค์เอเมน เย้เอาโหข้างหลังเสียงดัง เรามาร้องเพลง เรามาร้องเพลง มาคลื่นเพลงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง เรามาเต้นรำ เรามาเต้นรำ มาร้องรำเป็นเพลงชื่นบาน เพราะเรารัก เราขอบคุณ องค์พระเจ้า ให้พระคุณความรักของพระองค์เทลงมา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรัก ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา เรามาร้องเพลง เรามาร้องเพลง มาคลื่นเพลงสรรเสริญพระเจ้า ด้วยสุดจิตด้วยสุดใจ สุดกำลัง เรามาเต้นรำ มาร้องรำเป็นเพลงชื่นบาน เพราะเรารัก เราขอบคุณ องค์พระเจ้า ให้พระคุณความรัก ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรัก ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ขอพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงเทลงมาค่ะ ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระคุณความรักเทลงมา พระวิญญาณรักษาทุกดวงใจ ให้พระพรหลั่ง ไหลท่ามกลางพวกเรา ให้พระพรหลั่งไหล ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเราให้พระพรหลั่งไหล ให้พระพรหลั่งไหลท่ามกลางพวกเรา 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 เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะปรบมือให้กับพระพรที่พระองค์จะทรงหลั่งไหลในชีวิตของเรานะคะเพราะเราเป็นคนของพระองค์นะคะเอเมนไหมคะเอเมนนะคะแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะนมัสการพระเจ้ากับบทเพลงต่อไปนะคะข้าเป็นของพระองค์ เอเมน ความรักของพระองค์สูงส่งเหนือกว่าฟ้าสวรรค์ ความชอบธรรมพระองค์สูงส่งเหนือภูเขาสูงใหญ่ ข้ามีความมั่นใจ ในพระเจ้าผู้เป็นความรัก ข้ามีความยินดีต่อหน้าพระพักตร์ของพระบิดา ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาจงรู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน เอเมน ในความรักของพระองค์นะคะเราจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆ ในความรักพระองค์ความหวาดกลัวต้องหลีกหนีหาย ทรงเป็นแสงที่ฉายเหนือความอายและความมืดมน พระองค์อยู่ข้างเราแม้เผชิญกับความทุกข์ทน ข้ามีความยินดีในชัยชนะของพระเยซู ร้องว่าฮาเลลูยาข้าเป็นของพระองค์ร้องฮาเลลูยา เอเมน พระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนร้องว่าฮาเลลูยา ข้าเป็นของพระองค์ฮาเลลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนจากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพาเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย จากความมืดหรือความตายอันตรายก็ไม่อาจจะพาเราจากความรักของพระคริสต์ด้วยเหตุนี้เราจึงมีชัย ร้องว่าฮาเล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ฮาเล ลู ยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อนร้องว่าฮาเล ลูยาข้าเป็นของพระองค์ ฮาเล ลูยาพระองค์รู้จักข้า ทุกวันเวลาเดินไปกับพระองค์นิจนิรันดร์กาลพระองค์รักข้าก่อน เอเมน เอเมนปรบมือดังๆกับพระเจ้าของเราค่ะกับความรักที่พระองค์ทรงรักเราก่อนพระองค์ทรงรักเราตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ของมารดานะคะตามที่ในพระคำของพระเจ้าได้บอกไว้นะคะขอบคุณพระเจ้าค่ะขอเชิญพี่น้องที่จะได้นั่งลงได้นะคะที่เราจะได้พักสงบ กับพระเจ้าในช่วงเวลานี้นะคะกับการนมัสการในช่วงต่อไป ขอที่ เราจะได้ ใช้ช่วงเวลานี้นะคะ อธิษฐานกับพระเจ้าของเรา ขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน สำหรับทุกๆเช้า สำหรับลมหายใจที่พระองค์ทรงให้เราได้มีโอกาส ตื่นขึ้นมาในทุกๆวัน ขอบพระคุณพระองค์ สำหรับตลอดเส้นทางที่เราเดินกับพระองค์ แม้ว่ามันจะเจอปัญหา เจออุปสรรค หรืออาจจะยากลำบากบ้าง แต่พระองค์ก็ไม่ทรงทอดทิ้งเรา หรือปล่อยให้เราหนักเกินกว่าที่เราจะรับไหว ฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ ทรง มาทันเวลาเสมอ ในช่วงเวลานี้ขอให้เราได้ใช้เวลาที่จะใคร่ครวญนึกถึง ความบริสุทธิ์ที่พระองค์มี ความสัตย์ซื่อของพระองค์ แม้ว่าหลายครั้งเราอาจจะ พลาดพลั้ง แต่พระองค์ยังทรงอยู่เคียงข้างเสมอ นั่นเป็นเพราะความสัตย์ซื่อของพระองค์ แม้ว่าหลายครั้งเราจะหลงลืมพระองค์ไป แต่พระองค์ก็ทรงรักเราทุกๆวัน ให้โอกาสเราได้เริ่มต้นใหม่เสมอ และเป็น เหตุผลที่เราทุกคน อยากจะสรรเสริญพระองค์ เอเมน สรรเสริญพระองค์ร่วมกันค่ะ เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคง ของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัย เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเธอทูลความรักมั่นคง ของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ขอที่เราจะร่วมร้องบทเพลงนี้ร่วมกันอีกครั้งค่ะ เมื่อมองดูความบริสุทธิ์ของพระองค์ เมื่อเพ่งดูความรักมั่นคง ของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ เมื่อเธอทูลความรักมั่นคง ของพระองค์ ทุกสิ่งในชีวิตของข้าด้อยคุณค่าเมื่อเทียบกับ พระองค์ ข้าจึงสรรเสริญพระองค์พระเจ้า ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ สรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่ออยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ข้าจึงสรรเสริญ ข้าจึงสรรเสริญ พระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ สรรเสริญพระองค์ ชีวิตข้า อยู่เพื่อ สรรเสริญ พระองค์ ใช่แล้วค่ะชีวิตของเราทั้งหลาย ขอให้เราได้ใช้ชีวิตของเราทุกๆวัน ที่อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ที่เราได้ใช้ชีวิตของเราทุกๆวัน ได้นมัสการของพระองค์ในทุกวันทุกเวลา และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ เราทั้งหลายอยากที่จะเฝ้าทูลขอพระองค์ ไม่ว่าลูกทั้งหลายจะเผชิญ สถานการณ์ใดๆสิ่งเดียวที่ให้ลูกทั้งหลายได้เฝ้าวิงวอนต่อพระองค์ ขอให้ลูกทั้งหลายได้อยู่ในพระนิเวศของพระองค์ ขอให้ลูกทั้งหลายได้อยู่ในเส้นทางของพระองค์ ขอให้ลูกทั้งหลายได้อยู่พูนความรักของพระองค์ และการจัดเตรียมของพระองค์ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้ ต้องการเพียงสิ่งเดียว ขอที่เราจะทูลขอกับพระองค์ค่ะ ข้าขอสิ่งหนึ่งจากพระเจ้า ให้ข้าได้พักอาศัยในพระนิเวศ ตลอดวันและคืนแห่งชีวิตของข้า เพ่งดูความงามแห่งพระสิริพระองค์ ขอซ่อนข้าไว้ในความรัก โปรดตั้งชีวิตข้าสูงบนศิลา ความสัตย์ซื่อพระองค์เป็นความหวังของข้า ข้าลี้ภัยในที่ประทับพระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว พระเจ้าลูกทั้งหลายขอที่จะ พระองค์ที่จะ ประทานความคุณความรักของพระองค์ ที่จะหลั่งไหลลงมาท่ามกลางลูกทั้งหลาย ในวันนี้ไม่ว่าหัวใจลูกทั้งหลายนั้น จะมีอะไรที่หนักหนา ขอพระองค์ที่จะทรง ตรัสผ่านมายังหัวใจของเราทุกคนขอพระองค์ที่ทรงเยียวยารักษาบาดแผลทุกบาดแผลทุกความขมขื่นพระเจ้า ขอให้ลูกทั้งหลาย ได้มีความชื่นชมยินดีในพระคุณความรักของพระองค์ขอสันติสุขที่มาจากพระองค์ ที่จะอยู่ท่วมท้นในชีวิตของลูกทั้งหลายเหมือนพระพรพระองค์ที่จะทรงหลั่งไหลลงมาท่วมท้นท่ามกลางในประเทศชาติแห่งนี้ในโลกนี้ที่พระองค์มีให้กับเราทุกๆคนอย่างล้นเหลือพระเจ้า ในช่วงเวลานี้ที่เราทั้งหลายหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยากจะทูลกับพระองค์ ทูลกับพระองค์ค่ะ บอกกับพระองค์ค่ะ ขอกับพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่ทรงช่วยเราได้พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ พระองค์เป็นพระเจ้าเดียวที่ ช่วยเราผ่านมาทุกๆสถานการณ์อย่างไรพระองค์จะพาเรานำผ่านไปได้อย่างนั้นพระเจ้า และนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าโซหา และเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ข้าต้องการพระองค์คือผู้เดียวที่ข้าโซหา และเฝ้าคอยและนี่คือสิ่งเดียวพระเจ้าใช่แล้วค่ะสิ่งเดียวที่ลูกทั้งหลายต้องการนั่นคือพระองค์พระเจ้า ยกเสียงของเราบอกกับพระองค์ค่ะพระองค์คือพระเจ้าเดียวที่เราต้องการและนี่คือสิ่งเดียวที่ลูกทั้งหลายต้องการพระเจ้า เอเมน เฝ้า คอย ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคงขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว ขอบพระคุณพระองค์ค่ะ ในช่วงเวลานี้อยากจะขอทุกคนที่จะยกเสียงของเรา และขอกับพระองค์อีกครั้งร่วมกันค่ะ ที่เสียงที่มาจากหัวใจของเราที่ปราศจากเสียงดนตรีที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการ ให้ข้าอิ่มในความสมบูรณ์แห่งพระนิเวศพระองค์ให้ข้าอยู่หน้าพระพักตร์ในรักที่มั่นคง ขอโปรดฟังเสียงร้องทูลเมื่อข้าสอดแสวงหา ข้าเฝ้ารอคอยพระองค์พระเจ้าสิ่งนี้ที่ข้าต้องการเพียงสิ่งเดียว